เอนั่นนเอ้ยแค่ไห้ปากองเล็บลิปลาบลิทูนะโอ้ยอะตัวบอบบนนี่ลิทูโคโอ้ยแล้วอาผู้จัดลัะราลา้ดีช่วมาเนอาคนนี่ยชับนู้ก่อูื่นบัมนิโคเลตเตะเว้แลออบเนวันเลนี่เนเตลายดรช่บัมนิโคเล่าวันเมื่ออาวยูเซดิชิโร่ยายูเซอคนนี่เดดดอาเปนนิค่านะอาวคน น่ะอย่ารีบเก็บปอปะบาว่ากี่โมงนะปะบาปะเท่อ่ะมีกาก็มีเทเบลเล่อามิรนี่เทปอขี้กันเนาะกระดาษนี้ชะพุกก็โพดกลิ่นเนี่ยอ๋อออดาเตซ่นะอ้าเท่าเนเวด้า1นาทีมีญูเนาะมีญูออเตซ่เนี่ยอ๋อมีญูคนเนี่ยเวอวุ้ยจะเจมีหูหัวดิเนี่ยออซิจอวะจอเนี่ยอ้าเท่าก็ดอดเนเวด้า1นาทีมีญูเด้อนะอะคนนี้เอาให้คันเนี่ยเบ้เลาะโกดติอย่าพอคนนี้ พ <tober ly lent il> ่อพ่อก็ราเลยอ่ะเบิกติมลอตเตคน้อ่อยานี่กเจเจเว้ยเนี่อย่ a บลาลังเเ่บลาวยชมาลีล้นะอคนนี้เมนี่เล้ยชบพวกกบฏกันอยู่ดีย่งสิ่เลยเตจานี่อ้เราดเนี่ยละมั้่ะไอ้คนนี้ก็เอาว่าอ้อเสืดวด้วยเนี่ย้ีวนีนิ่ะอ๋ออือนีนนีร่นีคนนี้ တကယ်တအားကြီးပဲနဲ့ကနေအဲဒီကလာတယ်မြွေမျိုးကုန်လာတော့အခွင့်လေးမြန်ပါတယ်ဒီဒီတော့ဘူးတော့နေအဲ့ရဘဝမဲ့တကျမို့မလားအခွင့်လေးဘာလဲမင်းအောပါကလေးချွနတယ်တော့ဘာလာပါလဲမင်းတော့အောပါကလေးအခွင့်လေးကခါဆူညာနေဒီသမလာလို့ဒီကိုအောင်မနာနေကိဒီသချဘကောက်ဖို့ကလေးလုပ်တော့ဘာကောက်နေမနာလဲလေညွန်တော့တော့ဒီလက်ခေးမှမဲပါတဲနေကြီးခါနေလို့ရတဲ့ ဒီရွှေခုခုဖန်နီလာနားတကယ်ဟာတတုတ်ကတော့မရှိဘဲကဘုတ်လေးနော်အမလေးမအညိုချလာရသည်စစ်နေမှာမေမေဟမင်းအာဝလေးတန်းတော့ကောဟာရီစစ်နေမှာလေဟာရီဟာခါခဲ့ချင်တဲ့အချင်းနီဒွန်နီဒပ်လေယန်ကီနောဝါလာတူးမေဘဘနင်းခင်းစနီနီနောပါလာတူးဆယ်မီနနားအကိုနေနိုင်နေမေမေလောပါလေတူချကေချရာလောရော်ဝေးအိုးဟေးမရေးနော်လင်းညာနီဟာခါဘလခါခီဒူ แ่นี่ยค่นี่โอชินาะคเล่าขอที่การลีกคิดวาว้าดูนีนเนาะแน่้นขมีอาอาริสเนี่ยมานะคนนี้เแล้วมนิกาเลยแย่เฮ้าลเลยอรอนาอนะี่ยวนีมีอาโปดดปดิเลย่ทีสิอย่าบานะคนนี่ยแต่ติดอย่นี้ก็ติดขอ้เชอเอา้ิดอย่่ไนา่ะหลกเลยตัตชูสงี่ไอ้ยามายนอายานั่นคืดิเต็มออรยชูล กกตดเลิจบลีนะรม่ชูลอเทตลอเทลิงกกวเลนะอะไรแต่ดดบารยมเกขานกัอย่างเวฮาดียวีหัวีละอะคุตาคุณงี่บอลิสพสามีน้อชยมานี่ยต่อการชยตออะเตายปลาดเอาวะนาดินล้วาดับดวนากได้ 俺这手里最严厉的了。